สวัสดีครับผมช่างซ่อมเครื่องชงกาแฟวันนี้ผมจะมารีวิว การใช้งานแผงวงจร2รุ่นนะครับผมอันนี้ แผงวงจรมันจะมีรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับผมรุ่นเล็กจะเป็นพวก ใช้กับเครื่องชงตัวเล็กๆนะครับผมเป็นระบบ manual นะครับผม รุ่นใหญ่จะใช้พวกระบบ auto นะครับ2หัวชงใช้กับปั๊มตัวใหญ่นะครับผม ตั้งค่าไอ เครื่องไอแผงใหญ่เนี่ยมันสามารถตั้งค่าน้ำได้นะครับผม4ระดับนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าน้ำ วาล์วน้ำร้อนได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ใช้กับพวก2หัวตัวใหญ่ปั๊มโรตารี่หรือ1หัวตัวเล็กนะครับผมก็ใช้ได้นะครับผมอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูรีวิว การใช้งานนะครับผมจะลองใช้ ปั๊ม จะใช้แผงวงจรตัวใหญ่นะครับผม ใช้กับตัว La Marzocco Linea AV นะครับผมดูซิว่าจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ผม test เป็นเดือนนะครับผมก็เสถียรมากเลยครับผม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นหัวเดียวแผงรุ่นใหญ่ก็จะไป test กับ เครื่องชงหัวเดียว iBer Little หัวเดียวนะครับผม test ก็โอเคใช้งานได้นะครับผมตั้งค่าน้ำได้ปกตินะครับผม อันนี้ แผง2รุ่นนี้ทางผมได้ผลิตขึ้นเองนะครับผมราคาก็จับต้องได้นะครับผมมีบริการหลังการขายมีการซ่อมนะครับผม รับผิดชอบนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมใช้งานง่ายนะครับผม ใช้งานได้หลายรุ่นมากเลยครับ ครับผม10กว่ารุ่นหรือ16รุ่นนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรูปเครื่องที่สามารถ ใช้งานได้ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานกันเลยครับผม อันนี้เดี๋ยว มีคลิปที่2ด้วยนะครับลืมบอกคลิปที่2ก็จะเป็นรีวิว กล่อง control ตัวเล็กแผงเล็กนะครับใช้กับตัว Expobar Panther Manual นะครับผมรีวิวการใช้นะครับผม ใช้งานได้ไอแผงวงจรตัวเล็กนี่สามารถแผงวงจรตัวเล็กนี่สามารถใช้กับพวกเครื่องตัวใหญ่ปั๊มตัวใหญ่ได้นะครับผมการต่อกับปั๊มตัวใหญ่ก็ต้องใช้ Magnetic Control ปั๊มนะครับก่อนเข้าแผงนะครับผมมันก็จะสามารถไป control ไอ้พวกปั๊มตัวใหญ่เครื่องแต่ได้เฉพาะเครื่องผู้ manual นะครับ2หัวก็ได้หัวเดียวก็ได้นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันครับ อันนี้เป็นเครื่องที่เพิ่งล้างเสร็จนะครับผมประกอบ เราจะใช้บอร์ดที่ทางเราผลิตขึ้นเอง test ระบบนะครับเพราะว่าตอน ประกอบเครื่องล้างนี่การ test ระบบจะค่อนข้างจะเยอะจะค่อนข้างจะหนักนะครับ เราจะใช้บอร์ดที่เรา สร้างขึ้นเองนะครับ ในการทดสอบนะครับผมว่าจะโอเคหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็โอเคทุกอย่างนะครับผม การทำงานปกตินะครับ จุดเด่นมัน เราจะใช้ตัวหม้อแปลงเราจะใช้ switching แทนหม้อแปลงนะครับ มันจะทนต่อพวกไฟตกไฟกระชากได้เยอะกว่านะครับผม test การใช้งานนะครับ บอร์ดที่ ผลิตขึ้นเองนะครับผมตัวนี้ test ดึงน้ำโอเคปกตินะครับผม การตั้งค่าน้ำปกตินะครับผมทดสอบบอร์ดนะครับผมตัวนี้ การดึงน้ำเข้าหม้อปกตินะครับผมตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้ test กับเครื่องชงหัวเดียวใช้งาน ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ตั้งค่าน้ำได้ เดี๋ยวจะลองตั้งปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยว ปึ๊บ กดหยุดครับปึ๊บเดี๋ยวลองให้ออกโปรแกรมดูนะครับผมตัวนี้ ปุ๊บ อันนี้โอเคใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ เติม น้ำเข้าหม้อปกติ กดตั้งค่าน้ำได้4ปุ่มนะครับผม ปกตินะครับผม คลิปนี้ test กล่องตัวเล็กแล้วนะครับผม อันตัวนี้จะทำการเปลี่ยนกล่องนะครับ กล่องของทางร้านเรานะครับผมเดี๋ยวทำการเปลี่ยนนะครับผมใช้ได้นะครับผมนี้ เปลี่ยนกับตัว Expo Bar รุ่น Panzer นะครับรุ่น manual นะครับผมเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับผม ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมตัวนี้ อันนี้เปลี่ยนกล่อง test นะครับผมใช้งานได้นะครับผมต้มร้อนปกติเติมน้ำเข้าปกตินะครับ เดี๋ยวจะลอง test สักระยะหนึ่งนะครับผมเราก็จะส่งให้ลูกค้านะครับผม อันนี้การประกันหลังการซ่อมก็มีหมดนะครับผม อันนี้ test การทำงานนะครับผมเดี๋ยวจะเอาน้ำร้อน ออกนะครับผมดูว่าจะ เติมน้ำเข้าหม้อไหมนะครับผม อันนี้เติมน้ำเข้าหม้อแล้วก็ตัดการทำงานฮีเตอร์ด้วยนะครับผมฟังก์ชัน เห็นไหมฮะ จะตัดการทำงานฮีเตอร์ก่อนนะครับ ให้น้ำเต็มมาค่อยให้ฮีเตอร์ทำงานนะครับผม เดี๋ยวจะลองนะโอเคนะครับผม แล้วอีกอย่างนะครับ จะมีเซ็นเซอร์อีกอย่างหนึ่งถ้าเติมน้ำนาน alarm จะตัดจะชงกดชงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมา test อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวจะลอง test alarm นะครับว่าเราปล่อยให้ปั๊มทำงาน เลยน่าจะประมาณ1 นาทีนะครับ ดูซิมันจะมี alarm ตัดการทำงานนะครับ ก็ alarm ตัดการทำงานมานะครับดูผมจะดึงเซ็นเซอร์นะครับให้มันเติมน้ำตลอดนะครับผมตัวนี้ อันนี้ก็เติมน้ำตลอดอยู่นะครับผม เดี๋ยวน้ำมันจะล้นหม้อนะครับ ล้นออกมาทาง steam นะครับผม อันนี้เวลาปั๊ม ดึงน้ำเข้าหม้อนะครับผมตัว ไฟต้มฮีเตอร์จะตัดการทำงานนะครับ ฟังก์ชันก็ครบโอเคนะครับผมเพื่อ save ตัวฮีเตอร์ของมันนะครับผม อันนี้น้ำเริ่มล้นมานะครับผม โอเคครับผม อันนี้ตัว alarm มาแล้วนะครับผม ไฟจะไม่ต้มนะครับผม ตัวนี้มันจะตัดการทำงานนะครับ เราต้องปิดแล้ว เดี๋ยวเราใส่เซ็นเซอร์ก่อนนะครับผม อันนี้ ตัวฟังก์ชันก็ครบนะ ถ้าปั๊มทำงานนาน มันจะตัดการทำงานนะ เราก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ใช่ไหมต้องปิดเปิดใหม่นะครับเพื่อ reset บอร์ดนะครับผม ฮีเตอร์ทำงานนะครับ อันนี้ก็ครบฟังก์ชันแล้วนะครับผมตอนนี้ได้ทดสอบกรอง 3-4 วันแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้าจะมาเอาเครื่องแล้วนะครับผม อันนี้ใช้กล่องตัวนี้นะครับผม กับระบบ manual นะครับผม อันนี้เราจะมาลอง test ชงกันนะครับผม ความร้อนติดปกตินะครับผม ชงกาแฟโอเคเลยครับผมตัวนี้ อันนี้โอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวจะลองเปิดน้ำออกจากหม้อต้มดูว่ามันจะดูดไหมครับผม อันนี้เราลอง steam ให้ต้มความร้อนนะครับ ถ้าเราเอาน้ำออกจากหม้อต้มนะครับผม นี่มันดึงน้ำนะครับผม ตัวความร้อนต้องตัดเห็นไหมฮะต้องตัดแบบนี้นะครับ ถึงติดนะครับผม อันนี้กำลังดูดน้ำเข้ามาต้มอยู่นะครับผมอันนี้โอเค ฟังก์ชันก็ปกตินะครับ จะส่ง ให้ลูกค้า อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูรูปเครื่องยี่ห้อนะครับที่ใช้ได้ ก็ใช้ได้หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ ให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับผม อันนี้เบสเซล่านะครับผม อันนี้ใช้กับกล่องเล็กได้นะครับผม อันนี้ลามาซ็อกโกนะครับผมวินีเอวีอันนี้เบสเซล่าตัวใหญ่นะครับผมก็แผงใหญ่ อันนี้ไอเบอริทัล IB7 ก็ใช้ได้นะครับผมไอเบอริทัลลานาก็ใช้ได้ครับผม ตัวการโยกก็ใช้ได้นะครับ กล่องเล็กนะครับผม ตัวโนวาออสการ์ก็ใช้ได้ครับ อันนี้ลาซามาโกโรมาก็ใช้ได้นะครับผม อันนี้ตัวลาโนวาอีล่าก็ใช้ได้นะครับผม อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะลาโนวาเหมือนกันนะครับผม อันนี้ลาล็อกค่านะครับจาว่าก็ใช้ได้นะครับตระกูลลาล็อกค่าก็ใช้ได้ เหมือนกันนะครับผม อันนี้แซฟก็ใช้ได้นะครับผมหลายรุ่นเหมือนกันครับผม อันนี้ซาเลโมครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมยี่ห้อซาเลโมนะ อันนี้ ลาสกาล่าครับผมรุ่นเก่าก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ เอโคบาก็ใช้ได้ครับผม ฟิมมาก็ใช้ได้ครับผมหลายตัวเลย อันนี้ซีมี่ก็ใช้ได้นะครับผมสองรุ่นประมาณนั้นนะครับผม